สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนันนรินศิริทรัพย์ อยู่ชั้นป สามทับเจ็ด เลขที่ เจ็ด อยู่โรงเรียน Joseph Upatham ค่ะ หนูมีชื่อเล่นว่าน้องเพอ หนูมาทำกิจกรรมการสืบเสาะอิสระเรื่อยเมื่อหนูต้องสู้กับโรคร้าย IPD เมื่อเดือนสิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หนูเป็นโรคปอดติดเชื้อ ปอดอักเสบอย่างร้ายแรง IPD ก็เลย อยากลองทำกิจกรรมสืบเสาะอิสระโรคที่หนูเป็นค่ะ น้องเพอจะมาพาทุกคน เรียนรู้เรื่อง IPD ด้วยขณะที่ยาเวนโคไมซินกำลังจะช่วยน้องเพอได้ แต่กลับว่าน้องเพอแพ้ยาไมโครไมซินค่ะยาทันทีหลังจากน้องเพอแพ้ยาเวนโคไมซินคุณหมอกลับมาใช้ยาตัวเดิมคือโรเซฟซิน แต่ให้ปริมาณสูงสุดที่ให้กับผู้ใหญ่ การกระจายเชื้อเริ่มหยุดลง แต่น้องเพอก็ยังโชคไม่ดี เพราะว่าการเอ็กซเรย์ครั้งที่สามเจอภาวะปอดแฟบ ที่เห็นเป็นเส้นสีขาวๆ คือปอดแฟบค่ะ คุณหมอก็เลยให้หนูเพอเพอทำกายภาพค่ะภาวะปอดแฟบของน้องเพอเกิดจากเสมหะอุดตันตรงถุงลมในปอด เป็นอันตรายมาก อาจทำให้เกิดการขาดออกซิเจน อาจจะทำให้เกิดฝีในปอดได้ คุณหมอก็เลยต้องให้หนูทำกายภาพและฝึกการหายใจ พาไปดูการกายภาพเคาะปอดกันค่ะ จากการที่น้องเพอเกิดภาวะปอดแฟบ ทำให้น้องเพอได้เรียนรู้ว่า วิธีหายใจที่ถูกต้องให้ปอดแข็งแรงได้ อาจารย์คะทำไมเราต้องพ่นน้ำเกลือคะ
เราพ่นน้ำเกลือเพื่อให้เสมหะอ่อนตัว คนไข้เนี่ยจะได้เอาไอเสมหะออกมาได้ง่ายขึ้นค่ะ เริ่ม
ทำไมเสียงดังถึงไม่เจ็บคะ
เพราะว่าเวลาเราเคาะปอดนะคะ เราจะทำมือลักษณะเป็นอูมเป็นรูปถ้วยแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็เคาะลงไปให้ให้น้ำตำแหน่งที่ลงน้ำหนักเนี่ยคืออยู่ตรงตรงช่วงตรงตรงรูปถ้วยตรงนี้นะคะ เราก็เคาะแบบนี้เนาะเราจะคนไข้เลยรู้สึกว่ามันไม่เจ็บแต่เสียงมันจะดัง ตรงนี้ยกนะคะ เรา อ่าปล่อยให้สุด ช้าๆปล่อยให้สุด เราจับถุงให้อย่างนี้นะคะ ให้เสมอระดับสายตา
ไม่เล่นนะไม่เอาวิดีโอไปใช้นะ
อ่า ระดับสายตานะคะ
ไม่เอาวิดีโอไปใช้นะ
เนี่ยรูปรูปเมื่อกี้เราเมื่อกี้สวย อ่าสวยค่ะ เอาละ สาม สี่พักปล่อยตรงนี้ค่ะ ปล่อยลงค่ะค่อยๆดูดห้าปล่อยอ่าโอ้โหอันนี้ไม่สวยอันนี้ไม่สวย อ่าอันนี้สวยขึ้นปล่อยลงไปปล่อยลงไปเจ็ด แปด พักก่อนพักนะคะบางทีแปดครั้งก็หน้ามืดได้เก้า สิบอ่ะท่าที่สิบไม่ค่อยสูง อ่ะสูดหายใจเข้า เป่าออกทางปากค่ะ สอง หายใจเข้า เป่าออกทางปากอ่าหา ค่ะ โอเคนะ พักก่อนเดี๋ยวดูดต่อหายใจเข้า สูดหายใจเข้าทางจมูก อ่าหายใจออก เออนะอ่าสูดหายใจเข้า อกยกขึ้นหายใจออก โอเค อีกทีนึงสูดหายใจเข้า หายใจออก
หนูมีภาวะปอดแฟบ หนูเลยจึงต้องใช้เครื่องไตโฟเพื่อบริหารปอด หนูต้องเป่าวันละร้อยครั้ง เป็นสามสัปดาห์ มีการจดสถิติที่เยอะมากและดูยาก หนูจึงใช้ความรู้เรื่องคณิตศาสตร์จากสถิติที่เป็นตาราง
มา
มาเป็นแผนภูมิแท่งเพื่อให้ดูง่ายขึ้นค่ะ
ค่ะ
เนื่องจากน้องเพอเกิดภาวะปอดแฟบ น้องเพอก็เลยรู้วิธีบริหารปอดด้วยการหายใจที่ถูกวิธี น้องเพอก็เลยอยากจะชวนเพื่อนๆไปทำของเล่นบริหารปอด ไปทำของเล่นกับน้องเพอค่ะ บริหารปอดที่น้องคือประดิษฐ์นี้ หลักการเดียวกันกับ เครื่องบริหารปอดไตโฟ บริหารปอดไตโฟคือการดูดเข้า ดูดอากาศเข้าไปลึกๆแต่ของเล่นของน้องเพอคือการเป่าออก เลี้ยงลูกบอลให้อยู่บนอากาศให้นานที่สุดถ้าแข่งกันก็คือถ้าใครเลี้ยงลูกบอลนานที่สุดก็คือคนชนะ เราจะเป่ากันเราต้องหายใจลึกๆกันก่อนค่ะจะเหมือนเครื่องบริหารไตโฟ งั้นเราไปทำกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะเราจะมาทำของเล่นบริหารปอดกันนะคะอุปกรณ์มีกรรไกรสกอตเทปแล้วก็ปากกา ลูกบอลเล็กๆถ้าไม่มีใช้สำลีแทนนะคะ หลอดที่งอได้ ขวดน้ำประเภทอะไรก็ได้ค่ะแรงบันดาลใจที่เราสร้างของเล่นมาก็คือของเล่นไตโฟเครื่องบริหารปอดนะคะ ก่อนที่เราจะมาทำของเล่นนะคะเราจะ มาแนะนำเครื่องบริหารปอดเครื่องไตโฟกันนะคะ ถ้าขึ้นหกร้อยซีถ้าขึ้นหนึ่งลูกหกร้อยซีซีต่อวินาทีเท่ากับอากาศในอากาศด้านนอกเข้าไปในปอดทั้งหมดหกร้อยซีซีค่ะ เก้าร้อยหนึ่ง สองลูกเก้าร้อยซีซีต่อวินาทีก็คืออากาศเข้าไปในปอดทั้งหมดเก้าร้อยซีซีค่ะ แต่ถ้า หนึ่งพันสองร้อย ถือว่าสุดยอดมากเลยนะคะ สามลูก หนึ่งพันสองร้อยซีซีต่อวินาที คืออากาศเข้าไปในปอดทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อย ค่ะ
ซึ่ง
ซึ่งถือว่าเก่งมากเลยนะคะ ผู้ใหญ่บางคนยังไม่ได้เลยค่ะ เรามาทำของเล่นบริหารปอดกันเลยขั้นแรกใช้ปากกาเปิดปากกาค่ะขีดตรงนี้ วาง
ขีดตรงบริเวณที่เราจะตัด
ขีดตรงบริเวณที่เราจะตัดนะคะต่อไป ใหม่ โอเคต่อไปเราจะใช้กรรไกรนะคะใช้กรรไกรตัดตามรอยที่เราขีดนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะ
นี่นี่ จับจับจับตรงนี้ลองจับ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 นี้นี่จับจับ
เมื่อเราตัดเสร็จแล้วเราจะได้รูปถ้วยแบบนี้นะคะต่อไปเราจะเจาะฝานะคะ แจ้งเตือนสิ่งนี้เราต้องใช้ให้ผู้ปกครองช่วยค่ะ ตอนนี้หนูเจาะรูเรียบร้อยแล้วนะ คะแล้วขั้นตอนต่อไป ก็คือเราต้องใส่หลอดเข้าไปนะ
เอาหลอด
พอเราได้รูแล้วเราก็เอาหลอดมาใส่เข้าไปในรูสามารถเลือกหลอดสีอะไรก็ได้เลยนะคะ เราใส่รูเข้าไปเราเอานี่ฝาที่เราตัดเอามาเรามาหมุนเหมือนเราเพิ่งปิดขวดน้ำเสร็จเรางอ
หรอน้องเพอ
เท่านี้ก็เสร็จแล้วค่ะต่อไปเราจะหยิบลูกบอลกันนะคะแต่ถ้าเราไม่มี หยิบสำลีฉีกออก ม้วนเป็นกลมๆขนาดเท่าไหร่ก็ได้แต่อย่าใหญ่เกินนะคะหยิบสกอตเทป เราจะได้วงกลมแบบนี้มาเราติดตรงนี้อ่ะถ้าเราไม่มีนะเน้นไม่มี
นี่อะไรคะ
ไม่มีลูกบอลสีฟ้า
อยากได้ง่ายมาก
โบ เอาลูกแบบไหน
ผมแล้วค่ะ ได้ยังคะ
ได้แล้วค่ะ ต่อไปเราอ่ะเอามาแข่งกับเพื่อนหรือเอามาแข่งกับตัวเองหรือเอามาเป็นสถิติก็ได้ค่ะ หนึ่งใส่เข้าไปแล้วเราก็เป่า อันนี้คือถือว่าผิดนะคะ เราต้องเป่าเบาๆ แต่ หลังจากที่เราทำเสร็จแล้ว เราจะมา สอนวิธีเล่นกันนะคะ เน้นเป่าออกนะคะ ถ้าเราหายใจลึกสามารถจะเป่าลูกบอลให้นาน ถ้าเราไม่มีลูกบอลเราจะใช้เป็นสำลีมาเป็นก้อนๆพร้อมกับใช้สกอตเทป ค่ะ แล้วเราก็จะใส่เข้าไป เพื่อนทำเยอะๆเพื่อแข่งกับเพื่อนหรือแข่งกับตัวเองก็ได้นะคะ
หนึ่งสองสาม
เรามาแข่งกันนะคะ ไม่ไหว
หนึ่งสองสาม
เล่นนี้ เราพวกเราได้แรงบันดาลใจมาจากเครื่องไตโฟค่ะ บ๊ายบายหวังว่าเพื่อนๆจะได้ของที่สนุกสนุกไป ฝึกหายใจกันนะคะ บ๊ายบาย หนูจึงสงสัยว่าถ้าหนูหายใจตื้นหรือหายใจลึกจะมีผลเกิ กับออกซิเจนในปอดและเลือดอย่างไรค่ะ เราจะใช้อุปกรณ์สองอย่างในการทดลองนะคะ หนึ่งคืออุปกรณ์วัด
ค่ะ
ค่าออกซิเจนในเลือดค่ะ แล้วก็อุปกรณ์การวัดอากาศค่ะ อากาศในปอดค่ะ
เรียกว่า
เรียกว่า
ไอ
เครื่องไตโฟค่ะ หนึ่งหนูจะหายใจใจตื้นพร้อมกับวัดออกซิเจนค่ะ
วัดในออกซิเจนใน
วัด ออกซิเจนในเลือดกันนะคะ เริ่มเลย
หายใจตื้นนะ วางมือ
ได้ทั้งหมด เก้าสิบห้า ค่ะ เก้าสิบหก ค่ะ ทีนี้หนูจะลองหายใจลึกแบบวิธีที่ถูกต้องว่าเครื่องตรวจออกซิเจนในเลือดจะได้ทั้งหมดเท่าไหร่ค่ะ เริ่มเลยนะคะ หายใจลึกกันด้วยกันนะคะเห็นไหมคะ พอเราหายใจลึกเราจะได้หนึ่งร้อยคะแนนเต็มเลยค่ะ อันนี้แปลว่าเรามีออกซิเจนในในเลือดดีมากเลยค่ะ ตอนนี้เราจะมาทดสอบเป่าไตโฟกันนะคะ หนูจะมาลองหายใจพร้อมกับเป่าไตโฟ มีสองแบบที่หนูจะทำก็คือหนึ่งหนูจะหายใจตื้นกับสองหนูจะหายใจลึกกันนะคะหนึ่งหายใจตื้น หายใจตื้นดูสิได้แค่หนึ่งลูกเองแล้วเราจะมาลองหายใจลึกกันเลยนะคะ ถ้าหายใจลึกถึงสามลูก ถือว่าเก่งเลยตอนที่เราหายใจตื้นๆได้แค่หนึ่งร้อย หกร้อยเท่ากับมีแค่หกร้อยซีซีต่อวินาทีเองนะคะ แต่ถ้าเราหายใจแบบลึกขึ้นมาเลยเท่ากับ หนึ่งพันสองร้อย แน่ หนึ่งพันสองร้อย ซีซีต่อวินาทีถือว่าเก่งมากเลยนะคะ สรุปผลการทดลองกันนะคะ หายใจตื้นและลึก มีผลต่อปริมาณออกซิเจนในเลือด